ที่คัดค้านโครงการของรัฐในการเวนคืนไปใช้สิทธิศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดก็จะรับฟ้องสมมติเป็นไปตามเงื่อนไขการฟ้องรับฟ้องเขาก็จะแจ้งหน่วยงานมา แจ้งหน่วยงานให้มาชี้แจง เขาเรียกว่าไต่สวนมูลฟ้องหน่วยงานก็จะรายงานแล้วศาลเนี่ยจะดูอะไร ศาลที่รับฟ้องจะดู2ประเด็นค่ะ ศาลจะรับฟ้องจะมาดู2ประเด็นประเด็นแรกคือกฎหมายออกโดยชอบหรือไม่ กฎหมายเวนคืนที่ดินออกโดยชอบหรือไม่ประเด็นที่2เมื่อถ้ากฎหมายออกโดยชอบกระบวนการเวนคืนทำถูกต้องหรือไม่ดู2เรื่องค่ะเพราะฉะนั้นศาลปกครองจะเป็นศาลเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินเวลาพิพากษาเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็แก้ให้ชอบถ้าไม่ถูกก็แก้ให้ถูกแต่ถ้าถูกแล้วทำต่อไป มันมีแค่นั้นค่ะมันไม่มีคำว่า เอาไปติดคุกเอาไปอะไรไปทำลงโทษอะไรต่างๆมีชอบกับไม่ชอบค่ะมีชอบกับไม่ชอบเพราะฉะนั้นศาลรับฟ้อง แล้วประชาชนก็ต้องดูกระบวนการพิจารณาของศาลสูงสุดนะเขาก็ต้องมาดูว่าเขาก็จะเช็คล่ะ ให้หน่วยงานเช็คก่อนว่าตรวจกันหน่วยงานว่ากฎหมายเวนคืนที่ดินออกโดยชอบหรือไม่ทำตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ ขั้นตอนในการเวนคืนที่ดิน โครงการใหญ่ๆของรัฐทุกโครงการที่จะออกเวนคืนที่ดินจะต้องทำสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบซะก่อน ว่าประชาชนที่อยู่บริเวณโครงการน่ะเห็นด้วยหรือไม่เขาเรียกว่าสำรวจความคิดเห็นของประชาชนตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยความคิดเห็น อาจารย์เคยเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการที่ยกร่างระเบียบตัวนี้แก้ไขจากปี 39 มาเป็นปี 48 เขาเรียกว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยความคิดเห็นของประชาชนเขาต้องสำรวจก่อนส่งแบบสอบถามไปหรือประชุมเขาจะมีระเบียบไว้ว่าก่อนจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเวนคืนเนี่ยจะต้องทำ EIA SIA เขาจะมีกำหนดไว้ค่ะโครงการสร้างเขื่อนจะต้องทำ EIA กี่ครั้งจะต้องทำ SIA วิเคราะห์อะไรเรียบร้อยซะก่อน หน่วยงานทำหรือไม่ก่อนจะออกมาเนี่ยถ้าเกิดทำการออกกฎหมายชอบก็ต้องมาดูเวอร์ชั่นอีกอันหนึ่ง ต้องมาดูว่าการออกกฎหมายชอบแล้วเนี่ยเมื่อออกกฎหมายแล้วเนี่ยกระบวนการเวนคืนชอบหรือไม่ ก็มาดูว่าขั้นตอนการเวนคืนชอบหรือไม่ถ้าเกิดศาลดูสองประเด็นแล้วชอบหมดเลย ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาว่าการดำเนินโครงการเวนคืนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชอบด้วยกฎหมาย ทั้งการตรากฎหมายและกระบวนการ เวนคืนถูกต้องหมดเลย ประชาชนต้องยอมรับ ต้องย้ายไปจากพื้นที่เช่นเดียวกันอันนี้คือขั้นตอนถามว่าประชาชนถ้าเกิดบอกว่าไม่ชอบ ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าไม่ชอบ ก็ให้หน่วยงานแก้ไขเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ต้องเขาเรียกว่าคุ้มครองชั่วคราวระหว่างที่ต่อสู้กันเนี่ย ระหว่างที่ประชาชนต่อสู้เนี่ยหน่วยงานจะไปเข้าเวรคืนไม่ได้นะ เขาเรียกว่า ประชาชนสามารถขอให้ศาลออกคำสั่งศาลออกมาว่าคุ้มครองชั่วคราวก่อนอย่าเพิ่งเวนคืนอย่าเพิ่งสร้างเขื่อนจนกว่าคดีจะเรียบร้อยอันนั้นค่ะคือข้อต่อสู้ของประชาชนในการคัดค้านการเวนคืนชัดเจนไหม?